สวัสดีครับ รีวิวถนนครับ เมื่อกี้ซ้ายมือก็คือตลาดเขาหัวควายนะครับ เส้นทางนี้มาจากสี่แยกท่าโรงช้างนะครับ วิ่งเข้ามาทาง เขาหัวควายแล้วก็มา สามแยกพุนพินครับ ที่จะเลี้ยวขวาไปบ้านดอนหรือสุราษฎร์ครับ เริ่มถ่ายคลิปจากตลาดนัดเขาหัวควายนะครับ อันนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอพุนพินครับ แต่ไม่ได้เข้าไปในอำเภอนะไปถึงสามแยกเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปบ้านดอนนะ หรือไปสุราษฎร์ ตอนนี้ตรงนี้ช่วงนี้พัฒนาเป็นสี่เลนแล้วนะ เมื่อกี้ช่วงที่ เลยตลาดนัดเขาวัวควายมันนี่นะครับตรงนั้นเป็นถนนรถสวน แต่ตรงนี้สี่เลนแล้วนะ หน้ากล้องมันปัดนะครับมันปัดเองเพราะว่า สะเทือนอะรถสะเทือน กล้องติดหน้ารถนะครับ สามแยกแล้วครับ แยกเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอพุนพินประมาณสัก 1 กิโลครับ ส่วนแยกเลี้ยวขวาเนี่ยก็ไปจังหวัดสุราษฎร์นะฮะ หรือว่าไปนครศรีธรรมราชได้ครับ ถนนที่เราจะเลี้ยวก็คือถนนหมายเลข 401 นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าแยกกิโลศูนย์ครับ นี่นะ ผมให้ดู นี่ฮะ แยกกิโลศูนย์ โอเคนะครับ ผมจบคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายคลิปใหม่ครับ จากแยกกิโลศูนย์ สามแยกกิโลศูนย์ อำเภอพุนพินต่อครับ